คุณยายอายุ 70 ปีแล้วคุณผู้ชมต้องเลี้ยงหลาน 3 คนที่กำลังอยู่ในวัยเรียนนะคะแล้วคุณยายก็ต้องอาศัยเงินจากการไปขายของเก่าเนี่ยนะคะปรากฏว่ารายได้ก็ไม่พอประทังชีวิตนะคะลงพื้นที่ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมคะมีคนเนี่ยมาโพสต์ขอความช่วยเหลือใน Facebook นะคะบอกว่ามีท่านใดอยากจะช่วยค่าเทอมนักเรียนด้อยโอกาสให้น้องได้เรียนต่อมีอนาคตที่ดีบ้างสามารถช่วยเหลือตามกำลังศรัทธาได้นะคะแล้วก็บอกว่าน้องเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนอาศัยอยู่กับคุณยายแล้วก็น้องอีก2คนพ่อแม่น้องทิ้งไปตั้งแต่เล็กๆยายเนี่ยหารายได้จากการเก็บของเก่าขายได้เงินวันละ 50 ถึง 100 บาทแต่ก็ต้องเลี้ยงดูเด็กทั้ง3คนค่ากินอยู่ก็ลำบากมากแล้วนะคะแล้วบอกว่าน้องอยู่ในวัยเรียนด้วยเรียนอยู่ชั้นม.2 ติดค่าเทอมโรงเรียนเอาไว้2เทอมแล้วเนี่ยนะคะแล้วก็บอกว่าเงินที่ได้เนี่ยจะรวบรวมนำไปจ่ายค่าเทอมที่โรงเรียนให้กับน้องๆแล้วก็ตั้งใจจะจ่ายค่าเทอมให้น้องเรียนจนจบชั้นม.6 ด้วยปรากฏว่าหลังจากมีการแชร์โพสต์นี้ออกไปก็มีคนเข้าไปช่วยเหลือแล้วก็ให้กำลังใจยายกับหลานทั้ง4ชีวิตนี้อย่างต่อเนื่องเลยเนี่ยนะคะ ล่าสุดทีมข่าวเนชั่นระวังภัยประจำจังหวัดชลบุรีค่ะก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องราวของยายหลาน4ชีวิตเนี่ยนะคะพร้อมกับคณะของพระครูถาวรศรัทธาคุณค่ะเจ้าอาวาสวัดวรพจน์สังฆวาสนะคะก็นำอาหารข้าวสารอาหารแห้งอะค่ะเครื่องอุปโภคบริโภคเครื่องนุ่งห่มแล้วก็ที่นอนไปมอบให้กับน้องนะคะที่ห้องแถวสีเขียวเนี่ยค่ะ ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่5ตำบลหนองรีอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะคะทีมข่าวได้พูดคุยกับคุณยายคูณบุตรช่วงอายุ 70 ปีพร้อมกับหลานๆนะคะคนหนึ่งชื่อว่าเด็กชายเอิร์ธค่ะวัย 10 ขวบกำลังเรียนอยู่ชั้นป.4 นะคะแล้วก็เด็กชายอาร์ตวัย 8 ขวบเรียนอยู่ชั้นป.2 ส่วนเด็กชายโอนักเรียนชั้นม.2 ซึ่งเป็นหลานชายคนโตไม่อยู่ที่บ้านเพราะว่าน้องเนี่ยติดซ้อมกีฬาที่โรงเรียนนะคะหลังจากได้รับความช่วยเหลือปรากฏว่าคุณยายคูณรู้สึกตื้นตันใจค่ะร้องไห้สะอื้นออกมาเลยบอกว่าดีใจตื้นตันใจที่มีคุณพระคุณเจ้าเข้ามาช่วยเหลือเนี่ยนะคะคุณยายคูณยังเล่าให้ฟังด้วยค่ะบอกว่าเดิมทีเนี่ยอาศัยอยู่ที่ห้องเช่าหลังเนี้ยกับหลานๆแล้วก็พ่อแม่ของเด็กๆด้วยมีอาชีพขายไก่ย่างนะคะแต่ในช่วงโควิดระบาดขายไม่ดีค่ะก็เลยไปหยิบยืมเงินนอกระบบมาหมุนเวียนในการลงทุนแต่ก็ยังขายไม่ดีอีกยอดหนี้รายวันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยพ่อแม่ของเด็กหนีไปคุณผู้ชมเพราะไม่มีเงินใช้หนี้นะคะก็เลยปล่อยให้หลานทั้ง3คนอาศัยอยู่กับยายตามลำพังค่ะลองไปฟังเสียงของคุณยายเล่าความเดือดร้อนให้ฟังค่ะ
ทางโรงเรียนจะไม่ให้สอนแล้วตอนนี้คุณยาย เดือดร้อนเรื่องอะไรที่สุด
ไม่ค่อยนี่นะจะเงินแหละเงินไม่ค่อยมี อันนี้ก็มีอยู่30 บาท
คืออยากให้หลานเรียน บอกให้หลานไปวันละเท่าไหร่นะตัวเล็ก
ตัวเล็กคนละ5 บาทคนละ10 บาท
วันไหนมีก็ให้10 บาท
ค่ะเมื่อเช้าให้10คนละเมื่อเช้าไม่ได้เลยเนาะหนูเมื่อเช้าไม่ได้เลย
อย่างวันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนเลยไม่ได้เงินเลย
ไปค่ะไปไม่ได้เงินไปวันนี้
เพราะเงินไม่มี
เงินไม่มี
เห็นบอกว่าคนโตก็ ทางโรงเรียนจะไม่ให้สอบ
คือว่าไม่มีจ่ายค่าเทอม
อ๋อ
2 เทอมแล้วที่ติดเขาไว้เป็น3,800ใช่ป่ะ
ที่ติดเอาไว้
แต่ร้านของเก่าเล่าให้ยายฟังถ้างั้นยายไม่รู้หรอกยายแค่เอาบิลไปให้เฉยๆยายเอาบิลมานะ เดี๋ยวผมจัดการให้เขาว่าอย่างเงี้ย
อันนั้นแสดงว่าร้านของเก่าเขาก็ใจดีมาก
ค่ะ คือว่าวันไหนไม่มีเห็นยายเดินไปเขาอย่างนี้เลย ไปโรงพยาบาลก็เดินไปถึงโรงพยาบาลจนเดินก็เดินกลับมา มีตังค์100ก็จะเอา130 120ยายก็ไม่ได้ขี่รถต้องเดิน
ทีนี้ไปสอบถามเจ้าอาวาสวัดวรพจน์สังฆวาสนะคะก็บอกว่าพอได้เห็นสภาพความเป็นอยู่ของยายกับหลานทั้งหมด4ชีวิตเนี่ยนะคะรู้สึกหดหู่ใจเป็นอย่างมากค่ะเพราะว่าคุณยายก็อายุเยอะแล้ว70ปีแล้วต้องอาศัยอยู่กับหลานเลี้ยงหลานอีก3คนเนี่ยนะคะถ้าหากญาติโยมท่านใดสนใจจะทำบุญก็สามารถติดต่อไปหาคุณโยมคูณได้เลยค่ะ
โยมลูกศิษย์เขาส่งมาให้ดู ก็เลยมาดูก็เลยเห็นว่ามีความลำบาก ก็ เลี้ยงหลาน3 คน ตัวเองก็อายุมากแล้ว70แล้ว70กว่าแล้วเนาะ แล้วก็หลานก็บางวันก็ ไม่ได้กินข้าวไปมั่งไม่มีตังค์ไปกินโรงเรียนมั่ง ถ้ามีก็ได้กันคนละ5 บาท10 บาทเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย แล้วยายตอนนี้ก็ไม่ค่อยสบายแล้วก็ จะขายของก็ขายไม่ได้ทุนหมด ก็ฝากญาติโยมผู้มีจิตศรัทธานะ ก็ ฝากญาติโยมช่วยกันคนละเล็กคนละน้อย